ไอ้นี่เหรอ อ๋อ มันหมดประโยชน์แล้ว ต้องทิ้งมันไปซะ
หมดประโยชน์แล้วก็ทิ้งผมแบบนี้เลยเหรอ แต่ก็ดี ได้กลับไปเป็นอิสระ ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ที่สนุกจังเลยนะครับ ส่วนนี่คือของขวัญที่ขังผมไว้
เฮ้ย ไปจับมันเอาไว้
อย่าทำอะไรผมเลย ได้โปรด
โอ๊ะ ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย แต่ตอนนี้คุณกำลังจะตาย คุณกำลังจะตายรู้ตัวหรือเปล่า โอ้ นั่นปืน หยิบขึ้นมาเร็วสิ หยิบขึ้นมาเร็ว <laughs> ฮ่า หมดสักที ทรมานผมก็ดีอยู่แล้ว ผมค่อนข้างที่จะชอบด้วยซ้ำ